จิตที่มันละเอียดมันผ่องใสมันเบิกบานมันใส ใสปานแก้วนะตัวเรานี่ก็ใสมองๆอย่าจะไปหาว่าดวงนั่นดวงนี้นี่คือธรรมชาติอันหนึ่งของจิตของอารมณ์ที่มันเป็นเอกเป็นหนึ่งเอกาธิภาโบภาวะอันเดียวภาวะอันเอกผุดขึ้น เรามานี่เพื่อจะศึกษาเพื่อจะรู้จักมัน มาถึง รู้จักกายทั้งปวงหายใจออกหายใจเข้านะมีสติจ้องยึดลมเอาไว้กายจะเป็นอย่างไรก็ตาม กายเล็กกายใหญ่ตัวโยกตัวคลอนตัวสูงตัวต่ำ เราไม่ทิ้งลมโดไป ต่อมา ปัสสัมภยังกายสังขารัง ก็มีคำว่าสิกขติ สิกขติทุกอันสิกขติสิกขติไป สิกขติเนี่ยแปลว่าจอบเบิ้ง คำว่าภาษาเฮาจอบเบิ้งคักคักหินตองสังห้อมซ่อมเบิ้งคักคัก มันจะเป็นแนวไหน ปัสสัมภยังกายสังขารังกายสังขารลำงับ ลำงับสำใด ลมหายใจนี่เป็นกายนะกายานยะตลาหังภิกขเวเอตังวัฏามิอสาสปัสสาสัง ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าลมหายใจออกลมหายใจเข้านี้แหละคือกาย ลำงับกายก็คือลำงับลม ลมสงบเขาลมน้อยเขา น้อยเขาบางเขาบางเขาน้อยๆลมหายใจนี่หน่อยๆเท่านี้ จิกเข้าไปตักออกมาจังมันก็เมิดบัดเนี่ยเศร้าหันใจ มันละเอียดมากมันลำงับจนไม่เห็น บนนี้ก็ย่านอีกบานเนี่ย สาวงาบขึ้นผู้ลงคนเฮ้ยย่านตายเว้ย นี่บอกมาเบิ่งเจ้าของ ดันไปหลงเข้าไปอีก ทีนี้ถ้าลมหายใจมันเล็กลง เล็กลงมาทีเหมือนใจจะขาดก็ได้ ให้มันขาดตับไปรอดมันบ่ตายดอกนี่อยู่กับผู้นั่งสมาธิละตายตับ มันบ่มีดอก มันลำงับมากในช่วงนี้ให้เรารู้จักมันแต่อย่าทิ้งลมนั้นจนมันหมดลงไป ถ้ามันลงไปกระจอบอยู่นี่เนี่ยบนมันเข่ามันออก เจ้าน้อยมันก็สิหินหินขึ้นมาอีก คันบ่ขึ้นมาก็ปล่อยไปหันเลยเจ้าน้อยก็เห็นมัน ลอยอ่องล่องขึ้น เหมือนตัวเราเนี่ยฟูอ่องล่องขึ้นมาหน่อยๆ ขาวๆเป็นคือหมอกคือควนเจ้าน้อยก็หุ่มมุด เต็มมัดใสเจ้าตอนนี้คนไม่รู้เรื่องก็ไปบอกดวงนั่นดวงนี่ดวงศีลดวงธรรมดวงหนัง จิตที่มันละเอียดมันผ่องใสมันเบิกบานมันใส ใสปานแก้วนะตัวเรานี่ก็ใสมองๆอย่าจะไปหาว่าดวงนั่นดวงนี้นี่คือธรรมชาติอันหนึ่งของจิตของอารมณ์ที่มันเป็นเอกเป็นหนึ่งเอกาธิภาโบภาวะอันเดียวภาวะอันเอกผุดขึ้น